กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่หยุดกันไป สองสาม วันนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้ก็ได้เลิกนะเนื่องจากว่า หยุดกันไปก็เพราะว่า เอ่อพระหมดนะครับ <laughs> ก็คือพระที่ได้มาใหม่หมดนะครับ เอฟ ซี เหลือก็แบบ อันที่ว่าเคยลงแล้วแล้วแบบไม่โดนกันอะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่ว่าชุดเนี้ยเป็นชุดที่ได้มาใหม่ทั้งหมดนะอันนี้เหมือนกับ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะได้มาตั้งแต่อุบลแหละนะเพิ่งเอามาลงนะครับผมแต่ที่ได้จากงานนครสวรรค์จริงเนี่ยคือ สามรายการนี้นะครับผมเนี่ยสามรายการนี้นะครับอ่า เป็นงานที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ส่วนนี้จำไม่ได้แล้วเนี่ย นึกไม่ออกนะ เห็นว่ายังอยู่แล้วคนถามเยอะนะ เนี่ย เลยเอามารีรันให้ เอฟ ซี ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะว่าแล้วก็ชมองค์แรกก่อนเลยนะครับ เอฟ ซี นะ อันนี้ก็เป็นพระอุปคุตเนื้อสำริดนะหลวงปู่เอี่ยม นะผมพยายามนึกเนี่ย ได้มาจาก งานไหน นะฮะ จากตลาดพรีเซนเตอร์หรือ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับนะฮะ เป็นว่าดูกันตามสภาพแล้วกันนะครับผมพระอุปคุตหลวงปู่เอี่ยมนะเนื้อสำริดนะ สำริดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ เอฟ ซี นะ สำริดแบบจัดเต็มเลยนะ นี่ใต้ฐานนะครับ สำริดแน่นๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ สองสามคลิปที่ผ่านมาก็ต้องกราบขอบคุณนะ เอฟ ซี ที่ยังช่วยกันอุดหนุนสนับสนุนกันมาตลอดนะก็ถือว่าอยู่ได้อยู่ได้นะพออยู่ได้นะครับ เอฟ ซี นะ นี่นะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีงานประกวดที่วัดธรรมมูลนะ ก็มีสองงานใหญ่ที่วัดธรรมมูลวรวิหารนะฮะ ภาคกลางนะมีวัดธรรมมูลนะส่วน ภาคอีสานก็มีที่จังหวัดศรีสะเกษนะ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษประมาณนี้นะครับเป็นงานของสมาคมนะงานศรีสะเกษนะฮะ นะครับแล้วก็ส่วนงานของวัดธรรมมูล ชัยนาทก็เป็น งานท้องถิ่นนะฮะแล้วก็ เสาร์ที่หน้าก็มีงาน งานใหญ่ที่สามพรานนะแล้วก็จะมีงานเล็กงานท้องถิ่นที่ ที่ผมรับงานไว้ก็มีที่ ท็อปพลาซ่า จังหวัดสิงห์บุรีนะห้างท็อปพลาซ่าจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะ สะดวกที่ไหนก็ไปกันนะในท็อปพลาซ่าสิงห์บุรีก็จะเป็นในห้องแอร์นะครับ เอฟ ซี นะ องค์นี้ดูกันแบบสะใจแล้วนะฮะ ขออนุญาตเปิดที่ เจ็ดพัน บาทแล้วกันพระอุปคุตสำริดนะหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมปู่เอี่ยมนะ ดูชอบซื้อใช้ใจจบกันเลยราคานี้นะ ปู่เอี่ยมนะครับ ถัดมาดูสมเด็จองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะอันนี้เขาบอกพิมพ์อะไรอะ พิมพ์ใหญ่หรือว่าหรือบางขุนพรหมหรืออะไรเงี้ย นะผมไม่แน่ใจนะฮะ นี่ พวกยุให้ซื้อมานะเนี่ยดูแบบ พระเขาดูเขาใช้แล้วก็ดูเนื้อหาดูขอบดูอะไรแบบ มีปริมีแบบดูธรรมชาติอะนะครับมีก่อนมีอะไรเงี้ย นะคือพระเขาเก่าอะนะแต่จะถึงยุคไม่ถึงยุคนี้ เอฟ ซี ก็ดูเอาพิจารณานะครับ เอฟ ซี นะ นี่นะมี แร่มีอะไรนะ นี่นะครับ เนี่ย มีเม็ดแดงเม็ดดำนะ มีเม็ดแดงนะ ขยายให้ดูนะฮะมวลสารนะฮะ นี่นะ ดูกันแบบไม่ต้องกักเลยนะเนี่ย พระสมเด็จนะ อะไรวัดระฆังหรือบางขุนพรหมอะไรผมไม่แน่ใจอ่ะ นะพิมพ์นี้นะครับผม นี่ นะ นี่ถือว่าเก่า เก่าจัดนะ จัดเลยนะผู้เก่าก่อนนะครับ ไปตามอายุนะอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังนะเนี่ย นี่นะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่เท่าไหร่เดียว เอาไป ห้าพัน บาทแล้วกันนะองค์นี้นะขออนุญาตเปิดที่ ห้าพัน บาทแล้วกันนะครับ แล้วก็ มาต่อกันที่องค์นี้นะครับแบ่งเพชรสุพรรณมานะจาก จังหวัดนครสวรรค์นะที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับผม เป็นพระ หลวงพ่อเนียมนะ พระหลวงพ่อเนียมนะครับผมเนี่ยพระหลวงพ่อเนียมเก่าจัดนะ เก่าจัดมากนะเนื้อผ่าน เขาเรียกว่าผ่านศึกสงครามมาเยอะเลยนะเนื้อมีความแบบเนี่ย แล้วดูดูความซับซ้อนของเนื้อความเก่าอ่ะนะฮะ ความเก่าไขเขยเอยอะไรเอยเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยดูธรรมชาติความเก่านะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย พระหลวงพ่อเนียม แล้วก็พระหลวงพ่อเนียมนะเนื้อตะกั่วนะ เก่าจัดเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ปึ๊กเลยนะเนี่ย ข้างล่างก็เป็นรูเหมือนกับสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะ ให้ดูกันแบบไม่มีกั๊กนะ ดูกันแบบชัดเจนเลยนะ เนี่ยดูไขดูความเก่าเนี่ย นะ จุดจ่ายตังค์นะ องค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดที่ สี่พัน บาทแล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะ สี่พัน บาทนะครับ อ่า แล้วก็มาดู เหรียญหล่อพิมพ์ใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะโอ้โหผิวเดิมๆเลย นะผิวเดิมๆเลยนะครับผมนะเนื้อแดงเลยนะครับผมผิวเดิมเนื้อแดงเลยนะครับผม นะ นี่ฮะ เนื้ออย่างกับพวกแบบ พิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาเนื้อเหมือนพิมพ์ขี้ตาสมัยก่อนที่แบบชอบลงหนังสือผิวแดงๆอะไรเงี้ยนะ เนี่ยครับผม นะ ทีนี้เหรียญหล่อนะเหรียญหล่อนะครับเนี่ยนี่ นี่นะ นี่ยันชัดเจน นะครับยันชัดเจนเลยนะครับผม นี่ ยันชัดเจนนะ นี่ด้านหลังนะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ใบพุทราห้วยเขตนะ วัดห้วยเขตนะ ปึ๊กเลยนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ ผิวเดิมๆแดงๆเดิมๆนะ นี่ พิมพ์นี้หน้าตาเขาไม่มีอยู่แล้วนะดูขอบดูเส้นดูยันนะ เนี่ย นะ สไตล์หล่อโบราณนะครับผม สไตล์หล่อโบราณนะฮะ นี่นะยันคมเลยนะครับ เอฟ ซี มี เส้นแบบเนื้อเกินมีอะไรอย่างงี้นะครับผม อันนี้ก็ขออนุญาตดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะ ขออนุญาตเปิดที่ ห้าพัน บาทแล้วกันนะเหรียญหล่อองค์นี้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ นะ แล้วก็สุดท้ายมาดูกันเรียกว่า ไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มีนะอ่าอันนี้ฮะก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทนะอันนี้เบอร์ใหญ่สายตรงหลวงพ่อเงินเนี่ยเคยเอามาโชว์นะครับผม นี่นะฮะเพราะว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทรัดประคตนะครับผมนะเขาบางคนบอกเอ้ยหลวงพ่อเอมไม่ใช่นะ หลวงพ่อเงินนะเขาตีเล่นกับหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่ฮะ เนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ย เนื้อแดงเลยนะผิวเดิม นะฮะ เราโบราณนะครับ เนี่ย อืม เราก็ต้องเล่นตามเสียนนี่นะฮะผมก็เพิ่งได้เพิ่งเจอเหมือนกันนะเขาลงหนังสือ ลงโชว์กันอะไรกันเนี่ยเนี่ยครับผม เนี่ย นี่ ปึกเลยนะ ไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มีนะครับ เนี่ยอยู่มือเบอร์ใหญ่นี่ก็เปิดกันเรียกว่าหลักแสนนะนะฮะหลักแสนนะครับองค์นี้นะ หลักแสนนะครับ เตรียมพลาสติกใช้มาเลยนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ เดิมมากนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เก็บดีมากนะฮะ องค์นี้นะหลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทนะ ขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทแล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะ ถ้าการันตีรับประกันกันก็เอาขอ หนึ่งแสน บาทนะ นี่ฮะ อันนี้เอาดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเอา เปิดราคาที่ หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะ นะ มีอยู่สี่รายการนะวันเอ้ยไม่ใช่ห้ารายการนะครับห้ารายการนะครับผม มีของใหม่อยู่ที่ยังไม่ที่ลงครั้งแรกก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รายการนะส่วนอันนี้เคยลงไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะเคยลงไปแล้วนะฮะ อืม มีอะไรก็มีข่าวเราฝากอะไรไหมนะก็ไม่มีอะไรนะครับ เอฟ ซี นะก็ย้ำกันว่า วันที่ห้า หก เจ็ดนะ ห้า หก เจ็ดกันยายนนะก็จะมหกรรมงานประกวดที่ ท็อปพลาซ่าจังหวัดสิงห์บุรีครับห้างท็อปพลาซ่าจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์ เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่สแกน คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยกันท่านครับผม สวัสดีครับ